ไม่ไม่อยากใกล้เลยหน้าใหญ่
ลองลองแวะชิมแวะกินกันดูนะครับ
อย่าบางร้ายอัน มีรักมันเจอ
มาถึงแล้วนะครับ ที่ผาน้ำย้อย เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ครับมาแล้วครับมาแล้ว เชิญเลยครับค่อยๆเดินนะครับระวังด้วยนะครับหินลูกรังนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับก็เป็นเขตวัด มากครับบริเวณพระมหาเจดีย์นะครับตรงบริเวณนี้ ที่วัด ผาน้ำย้อยนะครับพระมหาเจดีย์สวยงามมากครับอลังการ เข้ามาด้านในนะครับก็ อันนี้ก็ยังคงมีการบูรณะก่อสร้างไปตลอดเวลา ชั้นที่สองก็จะมีการ ตกแต่งนะครับ ด้วยลวดลายจิตบรรจงสวยงามไปตลอด นี่ก็เป็นองค์พระเกจิอาจารย์นะครับ ชั้นที่สามนะครับก็เป็น อีกชั้นหนึ่งที่น่าจะเสร็จสมบูรณ์ไปบางส่วนนะครับ อลังการงานสร้างครับ มาแล้วก็มีคณะเรามาร่วมทำบุญด้านบนแล้ว นี่ก็อีกชั้นหนึ่งก็จะถึงชั้นบริเวณชั้นลอยนะครับด้านบนความวิจิตรพิสดารนะครับความสวยงามของช่าง แล้วถึงแล้ว
ไหนไปไหนคะ
พี่ไนท์กำลังเดิน ครับวิวด้านบนนะครับขององค์พระเจดีย์นะครับ สวัสดีครับอากาศข้างล่างเป็นไงบ้าง อากาศข้างล่างเป็นไงบ้าง
คราวหลังหนูลงรถหนูเอาหมวกใส่เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้ถ่ายรูป แล้วไล่กันฝนกันแดดด้วยนะคะ
อุ๊ย มีคนหัวเราะใส่พี่นายด้วย ไม่ดีเลย
ตอนนี้คณะเราก็ได้มาถึงที่ไหนแล้วครับตอนนี้
วัดถ้ำเจดีย์มหามงคลค่ะ
ใช่ค่ะมหาเจดีย์ชัยมงคล
ครับ
มหาเจดีย์ชัยมงคล
ชัยมงคล
นะครับจังหวัดอะไรครับ ถูกต้อง
อำเภอหนองอะไรคะ
สุดยอด
เออไปวิววิวมามา
ไปสองเจ็ดเจ็ด
หนึ่งสอง มาแล้วครับเราก็เสาะแสวงร้านที่ตรงไหนอร่อยเราจะพาท่านไปทานที่นั่น ถึงยโสนะครับเราก็เข้ามาชมบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองยโสธรเป็นพญานาคที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวของเมืองยโสธร ก็เป็น อีกมุมหนึ่งนะครับ หอยอันหอยอัน สวยงามมากครับพญานาค นี่ก็จะเป็นคณะของเรานะครับจากอุดรธานีนะครับ ในโครงการพาทุกท่านเที่ยวเมืองไทย
เห็นเสาไฟหมู
นะครับ ยิ้มนะครับยิ้ม ถ้าเราอยากได้ภาพสวยๆที่สามารถปริ้นออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเป็น อุดหนุนคนท้องถิ่นด้วยนะครับแปดสิบบาทเท่านั้นได้ภาพไปใส่กรอบที่บ้านเลยนะครับครับเชิญเลยครับ
คางคก
คางคกนะครับเราไปพญาคางคกครับ ครับตอนนี้
แถวห้ามแตกแถว
บรรยากาศของแม่น้ำนะครับใครทายถูกแม่น้ำอะไร
แม่น้ำชีค่ะ
อีกมุมหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับของเมืองยโสธรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นใหญ่ของพญา
หนึ่งสองสาม
นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับผม อากาศดีนะครับวันนี้ไม่มีแดดนะครับ
อ๋ออีกบอก
เดี๋ยวก่อนครับผมมาแล้วตอนนี้
ยกมือเย่หน่อย
จังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไร โอ้
มากมากพยากันค่ะ
ครับ วันนี้เราจะกินไหม เป็นพญาคันคากครับ ตัวใหญ่ ลองอบอบ
ไงดูดิพี่เร็วๆดูดูกบ
นี่พญาคันคากน้อยครับ อบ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  นี่ก็เป็นคันคากน้อยครับ เป็นไงครับกับข้าวอร่อยไหมครับ ตุ๊กเขาลงกับข้าวผิดโต๊ะ ของเรา เป็นไงครับตัวนี้เงียบกันลัง นี่ก็พักที่ V Hotel นะครับแห่งนี้ ก็ หลับสบายไหมครับ ไข่กระทะ อันนี้ล่าเวลาอาหารเช้านะครับ อันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟนะครับ อาหารเช้าวันนี้นะครับ น่าทานจริงๆเช้านี้พี่รับกินอะไรบ้าง
ไส้กรอกนานากินยัง
ไหน
วันนี้จะไปกินทุเรียนค่ะกินภูเขาไฟ ไปศรีษะเกษด้วยกันนะคะ
พวกไอบิดพวกลักษณะอย่างนี้ถูกต้องไหมพี่
มันหลายทิศเนี่ยจะไปไหน
พี่ก็ได้เปรียบอยู่แล้ว
อาจารย์คะเชิญ
มาถึงแล้วนะครับวัดหนองป่าพง ครับเราสายบุญนะครับ นะครับ มาถึงบริเวณชั้นสามนะครับ ก็ มารูปหล่อหลวงปู่ก็เรามาบริเวณชั้นสามก็จะเห็นของ รูปหล่อของหลวงปู่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปเจดีย์กันนะครับ ครับเดินไปพอดีเปิดครับอ่า ครับผม
น้องชายคนเล็ก
เนี่ยสำเนาถูกต้องเลย
หน้าคนอื่น หมื่นแสนหน เดี๋ยวกับตนเป็นแพ้ไม่แน่หนอชะตาตนจากชั่วเท่านั้นพอ ย่อมเกิดก่อสุขแท้แก่ตัวเอง ครับ ลมลื่นไหมครับ อืมเย็นนะครับลมชื่นชื่นเย็นนะครับ
อุ่นกายใจ
เดินทางสู่วัดต่างๆเพื่อเรียนนักธรรม จนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขณะนั้นอาจารย์เผ่าวัดเขาวงกฏ อาจารย์มั่นภูริทัตโต หลงไกลจากชุมชน
มาถึงที่บริเวณ พระเจดีย์นะครับของหลวงปู่ชานะครับตรงนี้
ที่จะอยู่กับที่ เพื่อตั้งสำนักปฏิบัติ และสั่งสอนธรรมะของพระพุทธเจ้าสามเป็นสี่ จนมากกว่า สองร้อย แห่ง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น อังกฤษ
ก็มาถึงบริเวณพระเจดีย์นะครับ ได้ก้าวมากราบพระบรมสารีริกธาตุด้านใน เราก็ช่วยชุมชนนะครับให้ชุมชนมีรายได้นะครับ ท่านใดที่มาถึงที่นี่แล้วนะครับอุดหนุนช่วยเหลือชุมชนนะครับ ขายวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ พรุ่งนี้จะไปเที่ยวอุดรแล้วมาเลยครับเราเปิดวันนี้วันเดียวเท่านั้นครับพรุ่งนี้ปิดแล้วครับ หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย นี่ก็เป็นโอท็อปชุมชนนะครับ วัดหนองป่าพงนะครับ ช่วยกันนะครับสนับสนุนรายได้ชุมชนนะครับ ครับบอกก็ว่าร้ายแล้วแต่น้ำบอกพร้าวยังไม่ได้กินเลย
ก็พาคณะเดินทางมาถึงชายป่าดงดิบปันนาที่มีชื่อเสียงกว้างไกลออกไปทั้งภายในและวังเวงคณะธุดงค์ไปปักกลดท่านอาจารย์เสาก็เคยมาพักอยู่ที่นี่ โยมพ่อเคย
เราก็มาเบรกระหว่างทางก่อนจะไปสวนนะครับ วันนี้อากาศเป็นไงครับ
โอ้ยอากาศสบายดีมาก
สุดยอดเลยนะครับบรรยากาศดีมากวันนี้ วันนี้ก็มาถึงแล้วครับที่สวน โอ้ทุเรียนกำลังอร่อยนะครับกิโลละหนึ่งร้อยนะครับ
ที่ผู้ว่าโดนย้ายนะคะสัญญาณโทรศัพท์นักท่องเที่ยวเข้ามาตรงนี้เยอะมากนะคะ มันก็เลยมี
เขาขึ้นราคาแล้ว
อ่ะจริงๆเนี่ยเห็นไหมเขาตอนจอดรถอย่างนี้มันจะไปยังไง
รายได้ ทุลุงทุเรียนเงาะนี่ครับขนกันเลยครับวันนี้ เต็มที่เลยนะครับ ทุเรียนจากต้นเลยนะครับพยายามจะอยู่ใกล้มันนะครับ
สัตว์หาเกณฑ์ คือคุณตามธรรมชาติ ชน
ตอนนี้เราก็นำคนงานของเรานะครับที่จะมาตัดต้นทุเรียนมาส่งสวนแล้วนะครับตอนนี้
ใบให้ดอก
บรรยากาศภายในก็ร่มรื่นนะครับวันนี้ทุเรียนเต็มต้นเลยครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำแนะนำหน่อยพอแนะนำพอ
จ้ะ
พี่น้องทางจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้เรามีทีมของทกจ ศรีษะเกษด้วยนะคะ ทางนี้ค่ะน้องเอมค่ะ
น้องเอม
พันธมิตรของเรานะคะ ท่านรองธงชัยค่ะไม่ใช่ปลาขาดน้ำเต้าเดี๋ยวเอาที่นี่ นะคะ ก็เดี๋ยวขอความอิ่มอร่อยมื้อนี้เป็นของทุกท่านแล้วก็ที่อยู่กับพวกเรานะคะ เรามีหมอนรองคอแจกนะคะตามสัญญาที่ให้ไว้เดี๋ยวขอหนึ่งอันก่อนค่ะคุณพร
เอ จะเป็นทุเรียน สุดยอดจริงครับแต่ละลูก ทานแล้วนะครับโต๊ะนี้นะครับเป็นไงครับอาหารอร่อยไหมครับ จัดเตรียมอย่างดีเลยนะครับไม่ต้องห่วงอาหารที่นี่อร่อยแน่นอนนะครับ
ที่หนึ่งยังไม่ได้
โอ้ยขนมจีนแคบหมู
รอยเปลี่ยนหมุนเปลี่ยน
อ้าวเดี๋ยวนะ วันนี้เราก็ทานกันไปเรื่อยๆปอกกันไปเรื่อยๆนะครับ
เขาน่าจะตั้ง
วันนี้ว่าไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
แซ่บอยู่ครับ
อ่าคุณแม่ครับเป็นไงบ้างครับมีคนซื้อทุเรียนให้ฟรีครับ
ก็ดี
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับผม
เที่ยวหน้าเที่ยวหน้าไปกินอะไรบอกพวกแม่
ครับ
ลูกเป็นคนซื้อให้
ได้เลยครับ จะเดินทางออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันงานหน้านะครับ ทีมนะครับจากอุดรธานีของเรา
เหลือน้อยอ่ะ
ครับ โอ้โห
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปก็รถ
ครับเป็นไงบ้าง อร่อย ครับ
อร่อยที่สุดค่ะ มากค่ะคักกระดอกกระเบี้ย
เด้ม่วนหลายม่วนหลาย
ศรีสะเกษเด้อจ้าศรีษะเกษ ทุเรียนอะไรคะ
อ่า
ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ ขอ ขอบคุณพอ
สำนักงานอุบลราช
ธานี น้องปูน้องปลา และน้องชะเอม
พกจ
ศรีสะเกษ
ถ้าใครไม่อยากเดินรออยู่ตรงนี้นะครับ
ถ่ายให้หน่อยค่ะ
อีกสองสามวันรถจะมารับ ผลงานของคณะเรานะครับ ขอบคุณครับ
นะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ
พอสวัสดีครับ
ขอบคุณพอครับ ทุเรียนที่กำลังเตรียมพร้อมจะ
ตอนนี้ไมค์ก็พร้อมนะคะ เป็นไงคะทุกท่านเห็นบางท่านก็อาจจะ
ก็แวะระหว่างทางนะครับเราก็อุดหนุนเงาะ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  แล้วนะครับอีกที่หนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ วัดล้านขวดนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ ประติมากรรมที่สร้างจากขวดนะครับ หลังคาสีเขียว โดยขวด หนึ่งสองสาม ไปนะครับท่านใดอยากได้ภาพสวยก็ไปนะครับรองเท้าก่อนเลยนะครับ บรรยากาศนะครับท่านอยู่ไหนกันแล้วครับตอนนี้ นับได้กี่ล้านครับ
สามสี่ล้านค่ะ
อยู่ไหนกันครับ
อยู่วัดล้านขวด
ครับมีขวดสีอะไรบ้างครับ
มีสีเขียวแดงขาวน้ำตาลเยอะเอ็มร้อยช้างเขียว